สวัสดีค่ะคุณตำรวจค่ะ
สวัสดีครับ
ลูกบ่าวฉันเพิ่งลักแกงครั้งแรกคุณตำรวจได้อภัยได้ให้อภัยนะคะ
ยืนอย่างนี้ไม่ต้องเนี่ยยังไม่ใส่กุญแจก่อน ไอ ไอเรื่องคดีลักแกงมันไม่ใช่ปัญหาเท่าใดอะครับที่เจ้าภาพเขาแจ้งมาผมก็ต้องทำตามหน้าที่ ที่เจ้าภาพแจ้งมานี่ไม่ได้ลักแกงแต่ว่าไปลักเนื้อวัวครับเนื้อวัวจดตั้งแปดโล ทั้งเนื้อวัวทั้งขาวัวที่ลักมามันก็จำเป็นต้องจับเจ้าภาพเขาแจ้งมาให้จับครับ อ่าผมก็ต้องทำตามหน้าที่แหละจะให้ทำไงอ่ะ แต่ถ้าคุณอยากจะไปประกันตัวลูกชายคุณก็มีเวลาแค่สามวันไปประกันได้ที่โรงพัก
คุณตำรวจเดี๋ยวฉันไปประกันนะคะแต่พอดีตีตีได้เบี้ยเก้าพันเลยค่ะเบี้ยน้ำท่วมค่ะเก้าพันเดี๋ยวเอาไปประกันลูกบ่าวเลยค่ะ เบี้ยว่างนี่ไม่ค่อยมีเลยค่ะอ่าพอดีบอกค่ายรถรุ่นอยู่กันยังไม่มีใครเจอกับค่ายบ้านเช่าเดียวอยู่กันยังค่ายไม่ได้ที่
บ้านอะไรอะบ้านเสาเดียว
อ๋อจ้านปากผู้มาเลยค่ะ จนกะที่รุ่นไม่มีไรกินนึงลูกบ่าวมันกันเลยต้องไปเที่ยว หลักแกงแล้วเป็นอะไรกันหลักเนื้อแล้วเป็นอะไรกันคุณตำรวจต้องเข้าใจกันนะคะ ว่าบ้านลำบากค่ะ นี่ตังอีเจอไอติมจากอันก็ไม่มีค่ะพอเจอมาจากอันต้องพลัดดูดกับลูกบ่าวค่ะพลัดดูดกันคนตีค่ะบอกมันจนนี่ค่ะคุณตำรวจค่ะเข้าใจนะคะ
เออ
ลำบากมากเลยค่ะ
ขายได้เมื่อไหร่ก็ไปประกันได้ในสามวันนี้
ค่ะ
ได้เบี้ยเก้าพันน้ำท่วมเมื่อไหร่ก็ ถ้าได้ก็ไปประกันเลยสามวันถ้าสามวันยังไม่ไปประกันนะก็ติดคุกหัวโตเลยอืมสามวันแค่นั้นนะคุณยุ่มครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวตังน้ำท่วมข้าวน่าจะเข้าวันนี้วันเด่นเย็นหรือว่าข้าวต่อเช้าข้าวแหนค่ะไม่เกินสามวันแหนค่ะฉันจะเอาไปประกันตัวลูกบ่าวค่ะเบียร์น้ำท่วมยังค่ะแต่ว่าเบียร์เอิ้นมามีไม่กลับเรารุ่นก็ยังใกล้ไม่ได้บ้านเจ้าเดียวก็ยังใกล้ไม่ได้ก่อนลูกเออไปกับตำรวจก่อนนะลูกนะไปกับตำรวจก่อนเดี๋ยวแม่ได้เบียร์น้ำท่วมนึงแม่ป้าไปประกันลูกเออ ค่ะ